มักม่วงต้นเดียวอยู่ในสวนนี่ออกซอดดอกเตรียมใส่หมากแลละทุกคนปีนี้เป็นดอกแต่ว่าปีคัะเดียวนี่ฮะกับเดือน12บสากลหรือว่าเป็นเดือนหนึ่งลาวนั่นเองมากม่วงแตกยอดแตกดอก ออกช่อแล้วมี่อดดอ,อกแล้วสวยสวยงามงามแต่ว่าบุหูวสิมากสิติดบ่เนาะทุกคนสติดมาอกบอ่ออกช่อดอ,อกถูกยอดเลยมีต้นเดียวนี่แหละที่หลอดตาย เหลือนะปูกเท่าใดก็ตายบด